ชาย
ครับ
ดีเซลเล็กวันนี้เราเจอกับ
ดอกไม้ป่า
ไม่น่าจะเคยชกนะ ไม่เคยวันนี้เรา122 มาเท่าไหร่วะเช้า
ครับ เกินจุดห้า
จุดห้านะอยู่ที่เดิมซ้อมอยู่เพชรยินดีนะกี่วันนะรอบนี้
ครับ ก็2-3 อาทิตย์ได้
สามไฟหลังนี่ล่าสุดเราไปชนะใครวันนั้น
ปืนใหญ่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
122
น้ำหนักปล่อยๆเราวะ
61 62
เราก็ได้หมดนะฝีมือมั่งเข่ามั่งดอกไม้ ก็คล้ายๆกันแล้วมั้ง ฝีมือประชาถ่ายรูปยัง
ยังครับ
ความสูงความยาวนี่ ไล่เลี่ยไหม อ่ะเราชกมวยมาตอนนี้สัก200ได้ไหม น่าจะเกินนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
น่าจะ ได้ จังหวัดตรังครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
เต็มที่นะขอโชคดีครับผม
ดอกไม้ป่า ทันทีวันว่าก็คือว่าทำได้ดีครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
122
เป็นไงมาว่าเช้า
เกินจุด7ครับ
ตรงนี้เราชกมวยสัก200ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง
100 กว่าแน่นอนนะสามไฟล่าสุดเราชนะกี่ไฟ
ชนะหมดเลย
ชนะหมดเลยล่าสุดชกไว้100
120
วันนี้100คุมกี่โลรอบนี้ พอสมควรนะน้ำหนักปล่อยๆ
60เลยครับ
เราก็ฝีมือนะเห็นไหมพี่เขาสไตล์ยังไง
เต็มเลยครับ
เรายาวกว่าเขาหน่อยไหมหรือว่าเขายาวกว่า
เข้ากันครับ
เท่าๆกันนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
อุบลครับ
เอาละฝากให้ขับเชียร์ในคู่เอกช่วงสอง
ก็ฝากเชียร์วันป่าคืนนี้เราจะไม่ทำผิดหวังครับผม
โอเคขอโชคดีครับผม